ภูลมโล ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดป่าภูทับเบิกกันนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปจุดชมวิว อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถึง ไป เดินกันมาพักหนึ่งแล้วนะฮะ ยังไม่เห็นวี่แววเลย โอ้ในที่สุดเราก็ถึงกัน ถึงแล้วครับผม ถึงแล้ว โอ้ บรรยากาศดี อ๋อ นี่ไงที่เขามาถ่ายรูปกัน เอ้เรามาถึงกันแล้ว บนยอด สวยงามมาก ภูลมโรนะครับผม กลับกันแล้วเอ้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงกันไปนะครับผม อันนี้เราอยู่กันบนวัดป่า จุดชมวิววัดป่าภูทับเบิก ไม่ใช่ วัดป่าภูหินล่องกล้า เลี้ยงอาหารให้จือจือ หลุดแล้ว มาเจอมา โอ้โอ้โอ้ มาแล้ว โอ้โจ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  โอ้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 ดินดินโอ้ดินโอ้โอ้
ดูดูดูมันดูมันดูมันดีใจอะปล่อยแล้วอะ
ดีครับ
ดีดเลย โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
เอ้าทำอะไรแพลว ไปไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลับแล้วเธอ ไปคือ อ่ะ ไม่ขึ้นไง
ลากก่อนเลย
บ๊ายบายจ้า แล้วก็มากินของฟรีกัน
ทำบุญอะไร
ที่วัด นะฮะ
วัดอะไรเนี่ยวัดวัด
แล้วก็กินอย่าง อร่อยอร่อยเป็นไงน้องสาวสองคนนี้ กินกันจนหน้ามัน
เป็นไง
เออ
โอ้
หก
ไม่นะ ไม่นะ เอาลองพี่แพลว
เรากินฟรีกันทุกคนเลย
เออหนาวใช่ พารอนนี่มา บอกรอนนี่แล้วบอกรอน